กราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาว พี วี นะครับผม อ่าคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการ Buy Ad นะครับหรือการซื้อ อ่าแต้มซื้อแบบนั่นเองนะครับผมเข้ามาหน้าแรกก็จะอยู่ตรงนี้ทำไมผมต้องซื้อแบบนะครับก็เพราะผมตกกลุ่มแล้วนะครับ อยากรู้ว่าตกยังไงเข้ามาดูก่อน ตะกี้จะเห็นผมมี เก้าหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับผมตกจากกลุ่มห้าลงมากลุ่มสี่แล้วนะครับ ผมก็ต้องซื้อแบบนะครับให้มันรักษายอดรักษากลุ่มไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวผมได้ป้ายกลุ่มสี่นะครับแทนที่ได้ป้ายกลุ่มห้า โอเคครับเรามาเริ่มกันเลย อ่านะครับถ้าจะซื้อนะครับให้กดตรงนี้นะฮะ นี่ครับ Buy Ad โอเคครับแล้วก็เลือกนี่เลย Create Campaign นะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกอันนึงแต่ไม่แนะนำให้อ่า ทำนะครับเพราะ เราจะไม่ได้แบบนะครับ <laughs> แล้วก็ ได้ traffic เฉยๆนะฮะ โอเคตรงนี้นะครับ ปั๊บนะ ก็ถ้าเรายังไม่เคยใส่ชื่อ เว็บหรือชื่อ อันที่เราจะโฆษณานะครับผมเขาก็ให้เราหาเว็บมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บอะไรก็ได้ ครั้งแรกก็ <coughs> ขออภัยครับครั้งแรกก็ใส่มั่วๆดู นะครับผม อะไรขึ้นมาเอ่ยไปซะแล้ว โอเค ส่วนผมเคยซื้อไปแล้วนะครับก็มากดตรงนี้เลย ก็จะเป็นลิงก์เดิมนะครับเหมือนที่ผมซื้อไปกับซื้อไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็ไปเลย นะครับ ก็รอเขา verify แป๊บหนึ่ง อ่าอ้าวผมลืมบอกเลยตรงนี้ตะกี้จะมีรูปนะครับ มันจะมีอ่า O กลับไปดูก่อนงั้น ถ้าเราไม่มีรูปให้ใส่นะครับกดตรงนี้เลย opt out นะครับก็จะเป็นกากบาทอย่าง ที่เห็นตะกี้นะครับก็คือไม่ต้องใส่รูปนะครับ โอเคเดี๋ยวผม เอาอันนี้ก่อน ปั๊บ เน็ตมือถือนี่มันเร็วจริงๆประชด ตรงนี้ก็ใส่นะครับ ว่าเราจะโฆษณาอะไร ในเว็บ นะครับผม ผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรจะ make money หรือจะ monkey eat banana อะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะครับเราเอาแบบนะครับ ตรงนี้ก็เลือกนะครับเลือกอ่า ที่เราจะจ่ายเราจะจ่ายเอาบัญชีไหนจ่ายก็มีตั้งแต่ PayPal Payza Perfect Money นะครับ Uco Pay เยอะแยะมากมายนะครับแต่ผมเอา ในนี้แหละจ่ายก็คือเอาเงินมาหมุนนั่นเอง อ่า ส่วนหนึ่งก็ซื้อโฆษณาเพื่อรักษากลุ่มอีกส่วนหนึ่งก็เบิกออกมาอ่าไปซื้อมาม่ากินนะครับผม โอเค ตะกี้เรามี เก้าหมื่นห้าพัน นะผมซื้อไว้สักสองเหรียญ อ่านี้นะครับผม ก็เลือกไว้สองเหรียญ ก็ซื้อเลย อืม success อ่า ก็จะโดนหักตังไปสองเหรียญนะครับจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่าโฆษณาของเราอ่าได้มีคนกดดูมีคนกดคลิกไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็เราก็มาเช็ค แบบหรือมาเช็คแต้มกันกดมาดูหน้าแรก นะครับโอเคครับก็เป็นแสนแล้ว ครับผม ขึ้นมากลุ่มห้าเหมือนเดิมนะครับก็ จะได้รับป้ายกลุ่มห้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วกับการ ซื้อโฆษณาเพื่อเพิ่มแบบเพิ่มแต้มนั่นเองนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็เข้าบ่อนนะครับ <laughs> แต่ผมไม่แนะนำนะ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามลงได้นะครับผมหรือจะติดต่อหลังไมค์ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ